สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ โอเค วันนี้นะคะต้าก็มีข่าวดีสาระดีๆ มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็จากกระทรวงการคลังนะคะ ได้ประกาศออกมาว่าในวันที่ 29 เมษายนนี้นะคะ จะได้ทำการโอนเงินเพิ่มขึ้นมาอีก 1.1 ล้านรายเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการโอนเงินครั้งที่ยอดสูงสุดที่สุดนะคะ ในการที่โอนเงินมาเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้รับเงินวันไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูยอดกันเลยนะคะ ที่ต้าได้ข้อมูลมานะคะ ก็คือทางสำนักข่าวนะคะ ไทยรัฐนะคะ ก็คือได้ให้ข้อมูลมานะคะต้าก็ได้ เอาข้อมูลมาให้หลายๆท่านได้ทราบกันนะคะ ในวันที่ 8 นะคะ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะ ได้โอนเงินมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 24 เมษายนนะคะ ก็ได้โอนเงินให้กับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ 4.9 ล้านรายนะคะ เป็นเงิน 2.5 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 เมษายนก็ทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 1.5 ล้านรายนะคะ แล้วก็วันที่ 29 เมษายนเขาจะโอนเงินอีกนะคะ ก็คือยอดที่ต้าได้บอกไปก็คือ1 ล้าน1แสนรายนะคะ ก็คือทีนี้เขาก็ได้รวมยอดไว้ว่าวันที่ 8 จนถึงวันที่ 29 เมษายน จะมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาอยู่ที่ 7.5 ล้านรายเลยทีเดียวนะคะ รวมเป็นเงิน 3.8 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นยอดที่เยอะๆมากเลยนะคะ เขาบอกว่ายอดการที่มีผู้ยกเลิกการลงทะเบียนนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบแล้วนะคะ ก็ได้มีการยกเลิกการลงทะเบียนไปอยู่ที่ 9.4 แสนรายนะคะ แล้วก็ยอดจำนวนณปัจจุบันนี้นะคะ ยอดผู้ที่ทบทวนสิทธิ์นะคะ คือเข้าไปทบทวนสิทธิ์อยู่ที่ 3.4 ล้านรายนะคะ ส่วนยอดที่ขอสละสิทธิ์นะคะ กรณีที่ตัวเองไม่คิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้ ก็มีผู้ที่ไปขอสละสิทธิ์แล้ว ณวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 1,675 คนนะคะ ส่วนยอดผู้ที่ขอ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มีอยู่ 6.3 ล้านรายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นผู้ที่เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็คือนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมแล้วอยู่ที่ 5.2 ล้านรายนะคะ ส่วนอีก 1.1 ล้านรายนะคะ ก็คือทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ เร่งให้ไป กรอกข้อมูลนะคะ ที่ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการรับสิทธิ์ต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือทาง กระทรวงการคลังก็ได้ส่งผู้พิทักษ์สิทธิ์นะคะจำนวน 23,000 คนเลยทีเดียวนะคะที่จะออกไปตรวจสอบนะคะข้อมูลกับพี่น้องประชาชนนะคะก่อนหน้านั้นก็เพิ่มก่อนหน้านั้นก็มีอยู่ 17,000 รายนะคะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น 23,000 รายเลยทีเดียวนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่ได้มานะคะแล้วก็เอามาแบ่งปันความรู้นะคะให้กับผู้ที่ไม่ได้รับ ข่าวสารหรือผู้ที่ยังไม่ได้ไปดูข่าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ตาได้เอามา แบ่งปันให้นะคะหลังจากที่เราทราบข้อมูลไปแล้วว่าแต่ละ สถานะนั้นมีจำนวนคนเท่าไหร่นะคะเราก็มาดูกันว่าใครจะได้รับบ้างนะคะในวันที่ 29 นี้นะคะจากข้อมูลนะคะก็คือ อันดับหนึ่งนะคะสถานะนี้นะคะต้าคิดว่าน่าจะได้รับเงินมากที่สุดนะคะก็คือสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินนะคะที่แก้ไขแล้วนะคะก็คือสำหรับใครที่อยู่ในสถานะนี้นะคะก็ได้มีการแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับการบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอที่จะรับเงินนะคะเพราะว่าวันที่ 29 นี้เขาก็ได้บอกแล้วว่าจะเป็นรอบสำหรับผู้ที่มีการแก้ไขบัญชีนะคะ แล้วก็สถานะที่2ตาคิดว่าก็คงจะเป็นสถานะการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสถานะที่ทุกคนหลายๆท่านก็รอคอยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสถานะนี้ก็รอที่จะรับเงินนะคะ แล้วก็สถานะที่3นะคะก็จะเป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ทบทวนสิทธิ์อันนี้นะคะต้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสถานะนี้จะยังได้รับสิทธิ์ในวันที่ 29 อยู่ด้วยหรือไม่นะคะแต่ต้าคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดข้อมูลอะไรตกหล่นก็สามารถที่จะได้รับเช่นกันนะคะแล้วก็สถานะที่ 4 ก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะคะอันนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็รอข่าวรอฟังข่าวอีกทีนึงนะคะว่าเราจะได้รับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่ต้าได้รับฟังรับทราบมานะคะเพราะบางทีต้าก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าคุณจะได้รับวันไหนกันแน่นะคะคือเราก็รอเหมือนกันนะคะแล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะก็ได้รับเงินแล้วก็ดีใจด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินเช่นกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับเงินเร็วๆนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Keetar Studio นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Keetar Studio นะคะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้าด้วยนะคะเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ